ส่งน้องขึ้นรถตู้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่สมาคมผู้ปกครองโรงเรียนใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กลุ่มกัลยานะครับ ก็มารับน้องนะครับ ส่งน้องขึ้นรถก่อนนะเดี๋ยวพบกันที่โรงเรียนวัดโคกม่วงครับเดี๋ยว โอเคนะครับ
ตกลงบอกว่า
เดี๋ยวเจอกัน FC นะครับ เราส่งน้องขึ้นรถละ นะครับ น้องกำลังเดินทาง สู่นะท่านผอคุณนิวสวัสดีครับคุณนิวสวัสดีครับ นี่ครับไปส่งน้องนะโอเคนะครับส่งน้องขึ้นรถก่อน ส่งน้องขึ้นรถตู้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่สมาคมผู้ปกครองโรงเรียนใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กลุ่มกัลยานะครับ
ปลื้มใจกับน้ำตาจะไหล
ก็มารับน้องนะครับ ส่งน้องขึ้นรถก่อนนะเดี๋ยวพบกันที่โรงเรียนวัดโคกม่วงครับเดี๋ยว โอเคนะครับ
ตกลงบอกว่า
เดี๋ยวเจอกัน FC นะครับ เราส่งน้องขึ้นรถละ นะครับ น้องกำลังเดินทาง สู่นะท่านผอคุณนิวสวัสดีครับคุณนิวสวัสดีครับ
สายตามีใจ
นี่ครับไปส่งน้องนะโอเคนะครับส่งน้องขึ้นรถก่อน
ของคนรักน้องต้นข้าว
ส่งน้องขึ้นรถตู้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่
ถึงป้ายเรียบร้อย
สมาคมผู้ปกครองโรงเรียนใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กลุ่มกัลยานะครับ ก็มารับน้องนะครับ ส่งน้องขึ้นรถก่อนนะเดี๋ยวพบกันที่โรงเรียนวัดโคกม่วงครับเดี๋ยว โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกัน FC นะครับ เราส่งน้องขึ้นรถละ นะครับ น้องกำลังเดินทาง สู่นะท่านผอคุณนิวสวัสดีครับคุณนิวสวัสดีครับ นี่ครับไปส่งน้องนะโอเคนะครับส่งน้องขึ้นรถก่อน ย่านิวครูนีแล้วก็ผอสำนักการศึกษาได้ถึงหาดใหญ่แล้วครับ เป็นการมาหาดใหญ่ครั้งแรกของน้องต้นข้าว เป็นการบินครั้งแรก ครั้งแรกที่มีความหมายที่สุดต่อพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ทั่วประเทศไทย วันนี้พ่อแม่พี่น้องที่สงขลานะครับ มีความรู้สึกดีใจภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยที่น้องได้มีโอกาส และเชื่อเหลือเกินว่าพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ ก็ภาคภูมิใจในลูกสาวคนนี้ ก็ยืนยันกับ FC ทั้งหมดว่าพ่อแม่แม่ทางสงขลาจะดูแลน้องอย่างดีที่สุดไม่ต้องห่วงเรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับ ก็ขอต้อนรับเดี๋ยวประมาณ6 โมงเราเจอกันที่โรงเรียนวัดโคกม่วง วันนี้ท่านผอก็มาต้อนรับนะครับ ดีใจมากนะครับ ขอบคุณมากนะลูก ขอบคุณมากเอา bye bye กับ FC หน่อย โอเค เดินไปเลยครับ เดินไปเลยเชิญครับเชิญครับเชิญครับ ฮะ เดี๋ยวมอบซะก่อนก็ได้อ่ะได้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 คิดไปแล้วเชิญครับเชิญครับเชิญครับ ได้ครับ ได้ได้เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ